ด่วน ประกาศจับบ่าวน้อยปากเซเปิดช่อง YouTube ผ่านการกดเกี่ยวสา สร้างรายได้และแจ้ง เจ้าของช่องนะ ตอนนี้ประกาศจับบ่าวน้อยแล้วนะครับผม บอกได้เลยนะว่า เวรกรรม ยังไงก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วนะที่เขาได้กระทำกับคนอื่นนะนี่ก็คือ เป็นเรื่องราวที่ ตอนนี้กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแอปเขียวแอปแดงแอปฟ้า ตอนนี้ บอกได้เลยว่าไปทางไหนมีแต่คนประนาม ด่า ต่อว่าบ่าวน้อยปากเซนะครับที่เป็นคน สร้าง YouTube หรือว่า สร้าง แอปแดงเพื่อ ให้คนเนี่ย หลากหลายคนเนี่ยไป จ้างให้บ่าวน้อยนี่สร้าง ช่องให้นะครับนี่ก็เลย บอกได้เลยนะว่า พอสร้างมาเสร็จปุ๊บพอจะมีรายดงรายได้ เขาก็ไปแฮชแท็ก ของคนที่เขาสร้างให้เนี่ย ก็มาทำเอาเองนะสุดท้ายมา ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นบ่าวโบ้บ่าว ลำมาบ่าวลาวนะหลายๆท่านนะที่ว่าโดนนะแล้วก็น้องสาว คนที่อยู่ ประเทศลาวเหมือนกันนะครับที่ว่า โดน โอนเงินไปให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยว เหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีคนด่ายังไงมีคนออกมาว่ายังไงนะครับไปรับชมคลิปด้วยกันครับ คลิปแรกผมจะพาไปดูว่าสาวลาวจะ ด่าจะต่อว่ายังไงกับบ่าวน้อยปากเซนะครับไปชมคลิปด้วยกันเลยครับผม
อย่างบักน้อยเนี่ยนะ ถ้ามันล้มมันต้องเหยียบ เหยียบซ้ำเติม สมน้ำหน้ามันจึงสิสมควร บ่สมควรปลอบใจบ่สมควรที่จะให้คำว่าสู้สู้ คำว่าสู้สู้ ให้มันผ่านวิกฤตเอาไว้ใช้คนอื่น แต่สำหรับบักน้อยนี่ ขอเลื่อนผ่านก็ไปเด้อ ขอเหยียบไปก็เด้อ ขอเหยียบนะ ขอข้าม อย่างบักน้อยเนี่ยนะ ถ้ามันล้ม
เนี่ยแหละครับ คลิปที่น้องสาวเขา เมื่อก่อนเขาเคยโดนกระทำนะบ่าวน้อยเอาไปประจานเอาไป ว่านู่นว่านี่เขานะน้องสาวคนนี้ เขาไม่เคยออกมาตอบโต้ เพราะว่าตอบโต้ ออกมาอัดคลิป ก็โดน โลกโซเชียลรุมทำร้ายน้องเขา แล้วผมจะพาดูอีกคลิปคลิปหนึ่งนะเป็นนี่คือพี่ชายของผมเองนะ พี่ชาย เขาจะว่าอย่างไรเขาจะเล่าอะไรให้ทุกท่านฟังไปชมคลิปด้วยกันครับ
มาตอบคอมเมนต์บ่าวพรไซเนาะคลิปนี้ก็สิเล่ายาวๆแน่ทุกคนก็ โปรดฟังนำกันเนาะคือน้อยปากเซนี่ รับเปิดช่อง YouTube ให้น้องคนหนึ่งน้องคนนั้นอยู่เมืองไซบุรีเนาะ รับเปิดช่องให้เขาโดยที่เขาจ้าง สี่พัน บาท สี่พัน บาทน้องชายคนนี้ อ่าจ้างน้อยปากเซเฮ็ดช่อง YouTube ให้เนาะสมัครอีมงอีเมลให้ทุกอย่าง และน้องคนนี้ก็เสียเงินให้น้อยปากเซเนี่ย สี่พัน บาทเนาะเป็นค่าจ้าง ทีนี้น้องก็ได้ช่อง YouTube มาแล้วน้องก็ลงคลิปปกติลงคลิปปกติจนผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube ได้เงินแล้วเนาะเงินเข้าแล้วแต่มันยังบ่ฮอดร้อยน้องชายคนนี้ล่ะกลับเมื่อบ้านเนาะประมาณสองอาทิตย์บ่ได้ลงคลิป บ่ได้ลงคลิปพอลงมาจากบ้านแล้วเข้าช่องบ่ได้เข้าอีเมลบ่ได้ และทักไปหาน้อยปากเซน้อยปากเซบอกว่าช่องนี้มีคนแฮ็ก เนาะมีแฮกเกอร์เข้าช่องนี้ โดยที่น้อยปากเซก็บ่สามารถแก้ได้ คือคนที่ฮู้รหัสก็คือน้อยปากเซกับน้องผู้นี้น้องผู้ถูกกระทำนี่
ถูก
ทีนี้แหละน้อยน้อยปากเซบอกว่าช่องนี้ มันถูกแฮกเกอร์แฮก แฮกเข้าไปเนาะ น้อยปากเซขอซื้อคืนในราคา ห้าพัน บาทเนาะในราคา ห้าพัน บาท
อืม
ที่นี่ผ่านมาทุกคนคือ ช่องนี้สมัครแต่ปีปีที่แล้วนะผ่านมาในระหว่างวันที่สิบสอง สิบสองเดือนตุลานี่ คือ ช่องของน้องผู้นี้นั่นอยู่นำน้อยปากเซน้อยปากเซแหละเอาคลิปของเขมรไปลงไปลงช่องน้องผู้นี้หั่น พอเป็นช่องมันเลยได้มันสื่อไป ที่นี่แหละ มันเอาคลิปเขมรไปลงแล้วพวกอ้ายเลย ไปเอาคลิปเขมรมาลงอีก คือกฎเกณฑ์ของ YouTube นี่ไผลงก่อนผู้นั้นเป็นลิขสิทธิ์เนาะ แต่น้อยปากเซ ดันลงก่อนพวกอ้ายไปเอานำหลังน้อยปากเซนี่แจ้งลิขสิทธิ์และเรียกเก็บเงินนำหมู่อ้ายนี่ สามหมื่น บาทเนาะ สามหมื่น บาทและก็น้องสาวอยู่ฝั่งสปป.ลาวก็แจ้งลิขสิทธิ์โดยที่มัน เรียกเก็บเงิน สามล้านห้าแสนกีบ
อืม
คือเพื่อนของอ้ายมัน มันเรียกเก็บเงิน สามหมื่น นี่ พวกอ้ายปรึกษากันว่าบ่ต้องให้เนาะบ่ต้องให้และมันขู่อีกว่ามื้ออื่นนี่ ช่องของพวกมึงสิปิวเนาะคือเพื่อนของอ้าย้นี่มีผู้ติดตามแสนกว่าเกือบ
โอ
สองแสน เนาะ มื้ออื่นช่องพวกมึงสิปิวพวกอ้ายก็บ่บ่จำเป็นบ่จำเป็นต้องให้ บ่บ่บ่ให้เนาะคือสืบไปสืบมา อีเมลนี่อีเมลลำบ่าวลาวตอนแรกคิดว่าคนเขมร เนาะสืบไปสืบมาแม่นอีเมลเป็นภาษาอังกฤษเนาะทุกคนลำลำมาบ่าวลาว ซึ่งก็พากันสืบหา ซึ่งคนอยู่ปากเซอยู่สาละวันนี่ก็โดนกันหลายคนเนาะ ก็เลยเชื่อเลยว่า นี่คือบ่แม่นอีเมลของเขมรอีเมลของคนลาว ทีนี้ทุกคน ทีนี้สืบจากน้องสาวผู้นี้น้องสาวผู้เสียเงินอยู่ฝั่งลาว อีเมลเดียวกัน อีเมลเดียวกัน และไผเป็นคนแก้ให้ น้อยปากเซเป็นคนแก้ให้ ซึ่งน้อยปากเซเรียกเก็บเงินน้องๆคนนี้สาม ล้านห้าแสนกีบ ทีนี้พวกอ้ายก็เฮ็ดคลิปไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปไปเนาะทุกคนเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปไป คือเจ้าของช่องตัวจริงเพิ่นเห็นบัดนี้ลำมาบ่าวลาวนี่เห็นเนาะลาวก็บ่พอใจบัดนี้ลาวบ่พอใจลาวก็ทักมาหาพวกอ้าย ว่าช่องนี้เป็นช่องของน้องซึ่งน้อยปากเซซื้อไปแต่ปีที่แล้วนี่ เนาะซื้อไปแต่ปีที่แล้วนี่ อืมเพราะว่าน้อยปากเซบอกว่าช่องนี่มันโดนแฮ็ก กันเลยเนาะ จับโป๊ะว่า แม่นน้อยปากเซเป็นคนที่ เป็นคนอยู่เบื้องหลังทุกอย่างเพราะฉะนั้นแล้วหลักฐานมีทุกอย่างเนาะตอนนี้พวกอ้ายก็แจ้งความดำเนินคดี แจ้งจับน้อยปากเซนี่ทุกคนสิแจ้งจับน้อยปากเซบ่ว่าทางอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะก็สิแจ้งจับสิบ่ให้น้อยปากเซนี่เกิดให้ได้ทุกคนนี่แหละคือเรื่องราวมันที่มันเกิดขึ้นถ้าใครที่ยังบ่บ่ บ่ยังบ่เข้าใจเนาะก็ฝากแชร์ให้น้อยปากเซเนี่ยเนาะตอนนี้นะคือเขามาประเทศไทยบ่ได้แล้วตอนนี้เนาะ
นี่แหละครับ สาเหตุที่ บ่าวโบ้และบ่าวต้นและบ่าวแจ๊บ ไม่ว่าจะเป็น ลำมาบ่าวลาวหรือ แรงงานลาวชาแนล เขาจะรวมตัวกันออกมา ต่อว่าหรือต่อสู้เพื่อจะเอาผิดน้อยปากเซนี่แหละครับผมชื่นชมพวก พี่ๆเขานะ พี่ ที่ผมอ่านชื่อมาเนี่ยคือผมนับถือ ผมบอกได้เลยนะว่าสู้เต็มที่ พวกผม ทำอะไรไม่ได้แต่พวกผม คอยให้กำลังใจพวกพี่ๆนะไม่ว่าจะเป็น บ่าวโบ้หรือใครๆก็แล้วแต่นะ ทุกคนนั่นแหละ ยกเว้นบ่าวน้อยเนาะที่จะให้กำลังใจนะผม ขอสนับสนุน ขอเป็นกำลังใจให้ พวกพี่ๆทุกคน ที่ จะกลับบ้านไปแจ้งความ ไปเอาผิดนะผมขอให้ พวกพี่ เดินทางปลอดภัย และเอาผิดมันให้ได้ อย่าปล่อยให้มันลอยนวลไปนานกว่านี้ เห็นแต่ละคลิป ออกมาเต้นอ่ะเหมือนไม่เดือดร้อนอะไรเลยไม่เคยเดือดร้อนไม่เคยตื่นเต้นไม่เคยว่าจะกระดกตกใจอะไรเลยที่ ตัวเองกระทำผิด แต่ เขามีความสุข ในการหลอกลวง หาเงินบนหลังคนนะหลอกลวงคนลาวด้วยกันนี่นะ ทั้งๆที่ เขาก็กว่าจะ สร้างมาได้กว่าจะ ทำช่องมาได้นะ หาเงินอยู่บ้านนอกมันลำบาก แม้แต่อยู่ในไทยก็ลำบากนะกว่าจะได้เดือนละ เงินในช่อง YouTube เนี่ย กว่าจะได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ พอมาวันหนึ่งวิวดีอะไรดีทุกอย่างนะ รวยแล้ว หักหลังคนอื่น ชอบโกงคนอื่นนี่แหละครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ ประมาณนี้นะครับผมฝากพี่ๆน้าๆทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจได้อัดคลิปต่อๆไปนะครับผมเชื่อว่ายังไงก็เวรกรรมก็ต้องตามทันแน่นอนนะครับตอนนี้เวรกรรมติดจรวดและตามสนองบ่าวน้อยปากเซครับผมกราบสวัสดีครับ